รถราก็ติดชีวิตก็วุ่นวายจะเดินไปทางไหนหัวใจยังสับสนเรื่องราวมากมายในชีวิตของผู้คนหยุดความสับสน จะพาไปค้นหา ก็โลกนี้กว้างใหญ่ไม่ไปก็ไม่รู้ก็โลกนี้น่าอยู่ไม่ดูก็ไม่เห็นเส้นทางมากมายท้าทายให้ลองเป็นถ้าอยากรู้อยากเห็น ฉันจะเป็นคนพาไป ให้ได้รับรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้จะได้หันมองดูถึงความสิวิไลหลายที่หลายทางหลายคนยังไม่เคยไปจะได้รู้เอาไว้ ว่าเมืองไทยยังงดงาม
สนับสนุนโดย AIS 3G ชีวิตในแบบคุณ ปตท.พลังงานที่ยั่งยืน กลุ่มบริษัทล็อกเล่จำกัดมหาชน
ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง โชคดีที่คนไทยมีพระราชาที่ทรงเป็นนักคิด และได้ทรงริเริ่มใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพวกเรา ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มปตท.
เพิ่งอัปเป็น AIS 3G เล่นเน็ตเพลินเลยค่ะ
iFair จัดให้ใช้มากแค่ 599 บาทก็พอครับ
เดือนนี้ใช้น้อยค่ะ
iFair จัดให้ครับใช้น้อยแค่ 99 บาทเท่านั้นครับ
เดือนนี้ไม่แน่ใจ
ใช้มากใช้น้อยไม่ต้องห่วง แพ็กเกจ iFair ปรับค่าเน็ตอัตโนมัติ
แฟร์ดีนะคะ
จาก AIS 3G รายเดือน
ล็อกสเล่เริ่มต้นมาจากธุรกิจเกษตรกรรม เมื่อเวลาผ่านไปเราเติบโตขึ้น และได้ขยายธุรกิจเพิ่มเติมอีกมาก จวบจนในปัจจุบันล็อกสเล่เป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็ง มีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพและโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาล มีความเพียบพร้อมไปด้วยกลุ่มธุรกิจที่หลากหลาย มีบริษัทย่อยและบริษัทร่วมทุนช่วยเสริม ให้กลุ่มบริษัทของล็อกสเล่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยแบ่งออกเป็น กลุ่มธุรกิจสารสนเทศและโทรคมนาคม กลุ่มธุรกิจเทคโนโลยี กลุ่มธุรกิจงานโครงการ กลุ่มธุรกิจการค้า กลุ่มธุรกิจบริการ และกลุ่มธุรกิจร่วมทุน เพื่อการเติบโตอย่างมีคุณภาพ เรามุ่งสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าและสังคมตลอดไป ล็อกสเล่
สวัสดีครับ งานแม่เมาะ Festival ครั้งที่ 11 เริ่มขึ้นแล้วครับ ครับคุณผู้ชมครับทริปนี้ถือว่าเป็นทริปที่พิเศษจริงๆครับ รายการตามหลักกิโลพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดลำปางนะครับ และตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือจุดชมวิวทุ่งดอกบัวตองนะครับ บริเวณนี้ครับเป็นภูเขาเทียมนะครับ ซึ่งได้มีการนำดินจากการทำเหมืองทองเนี่ยมากองรวมจนกระทั่งกลายเป็นภูเขา และก็จะมองเห็นทิวทัศน์งดงามของบริเวณนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมบริเวณนี้ถือว่าเป็นทุ่งดอกบัวตองนะครับ ซึ่งก็จะเห็นความงดงามของดอกบัวตอง เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมนะครับ และที่สำคัญนะครับ ดอกบัวตองนี้จะออกดอกในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมเท่านั้นครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือทุ่งดอกบัวตองนะครับ คนเหนือแล้วก็ สาวเมืองเหนือนะครับก็จะถูกพูดถึงความงดงามเปรียบเทียบกับดอกบัวตองนะครับซึ่งเราจะมองเห็นว่าเป็นดอกที่สวยสดงดงามนะครับและที่สำคัญนะครับดอกบัวตองนี้จะออกดอกเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะครับและอากาศต้องบริสุทธิ์จริงๆดอกบัวตองที่จะออกมาสวยงามอย่างนี้ตอนนี้นะครับเป็นช่วงหน้าหนาวเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะนะครับก็จะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยลมเย็นสบายนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดลำปางโดยเฉพาะที่แม่เมาะเนี่ยหลายแสนคนนะครับแล้วก็จะมาสัมผัสกับลมหนาวรวมทั้งมาดูความงดงามของทุ่งดอกบัวตองซึ่งผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ ว่าตอนนี้จะเป็นเวลา 10:55 น.นะครับใกล้จะเที่ยงครับแต่ว่าก็จะเห็นว่า อากาศตอนนี้ก็ยังเย็นสดชื่นนะครับแล้วก็เป็นอากาศที่บริสุทธิ์นะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะพาคุณผู้ชมนะ ไปดู หอคอยนะครับเดินขึ้นไปบนหอคอยเพื่อจะดูจุดชมวิวของ บริเวณรอบๆนี้ว่าจะสวยสดงดงามแค่ไหนครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินขึ้นบริเวณจุดชมวิวของสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งสวนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.เนี่ยก่อสร้างขึ้นนะครับเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสที่เฉลิมพระชนมพรรษาครบ7 รอบในปีพุทธศักราช 2554 ที่ผ่านมานะครับ นี่ก็คือจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งจะมองเห็นด้านล่างเป็นสวนพฤกษชาตินะครับเป็นสวนที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสที่เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 84 พรรษานะครับหรือว่า 7 รอบนะครับก็จะเห็นความงดงามของทิวทัศน์ด้านบน ของ หอชมวิวแห่งนี้นะครับ ครับตรงนี้ก็คือการขุดเหมืองถ่านหินนะครับ ก็จะมีการขุดดินลงไปเพื่อจะหาถ่านหิน หลังจากที่ได้ถ่านหินก็จะลำเลียงใส่สายพาน เพื่อที่จะไปล้างน้ำแล้วก็ ทำเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าต่อไปครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเด็กๆ หรือว่าใครๆเวลามาท่องเที่ยวที่นี่ดูแล้วนะครับคุณผู้ชมหลายคนอาจจะบอกว่า เคยได้ยินบอกว่าถ่านหินหรือว่าการทำถ่านหินนั้นทำให้เกิด มลพิษนะครับ แต่ว่าจากที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ อากาศนี้บริสุทธิ์แล้วก็ไม่มีมลพิษไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรอย่างที่เป็นข่าวเลยครับ
ปีนี้เนี่ยเราก็จะจัดระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายนถึงวันที่ 1 ธันวาคม ก็ในกิจกรรมก็จะมีหลากหลายนะครับ ทั้งกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของงานสนุกสนาน มีการออกร้านนะมีลักษณะงานที่จะเป็นงานวัดเพื่อให้ทางประชาชนเด็กๆไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่หรือเด็กเนี่ยก็จะได้สนุกสนานกันด้วยนะครับ ที่สำคัญเรามีสัญลักษณ์อยู่หลักอย่างหนึ่งของที่เมืองเราก็คือเราปรับสภาพของพื้นที่เนี่ยนะฮะเป็นที่ราบเนี่ยก็เด็กๆก็มาเล่นสนุกเรื่องของสไลเดอร์ได้นะครับอันนี้ไม่ใช่เฉพาะเด็กนะผมว่าผู้ใหญ่ก็น่าจะสนุกกับเรื่องสไลเดอร์ได้ด้วยเป็นโอกาสที่จะ เชิญพี่น้องมาเที่ยวลำปางด้วยนะครับแล้วก็ต้องถือว่าการท่องเที่ยวเทศกาลท่องเที่ยวของแม่เมาะปัจจุบันเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของปฏิทินท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับงานนี้ก็เลยเป็นการจัดขึ้นด้วยความร่วมมือทั้งของจังหวัดลำปางนะครับทั้งของการท่องเที่ยวประเทศไทย การไฟฟ้าฝ่ายของเราเองแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่รอบโรงไฟฟ้าแม่เมาะด้วย
ครับปัจจุบันนี้เหมืองแม่เมาะนะครับถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดลำปางนะครับและก็เป็นหน้าเป็นตาของชาวจังหวัดลำปางนะครับ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาลำปางนะครับก็จะมาเที่ยวที่ เหมืองแม่เมาะแห่งนี้นะครับก็จะต้อนรับนักท่องเที่ยวปีปีหนึ่งหลายแสนคนเลยทีเดียวครับ นี่ก็คือรถบรรทุกเทท้ายขนาด 85 ตัน ยี่ห้อทีเล็กรุ่น 33-11C นะครับ ชาวเหมืองเรียกกันสั้นๆว่าทีเล็กนะครับเป็นพาหนะที่สำคัญในการลำเลียงถ่านหินจากบ่อเหมืองขึ้นมาข้างบน ทีเล็กจัดเป็นรถเทท้ายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของการทำเหมืองในประเทศไทยนะครับมีขนาดหนัก ตัวถังรถเปล่าถึง 77 ตันนะครับและเป็นรถที่มีขนาดความสูงที่สุดในประเภทรถบรรทุกของการทำเหมือง และยังเป็นรถที่มีล้อใหญ่และกว้างที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ
ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง โชคดีที่คนไทยมีพระราชาที่ทรงเป็นนักคิด และได้ทรงริเริ่มใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพวกเรา ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มปตท.
เพิ่งอัปเป็น AIS 3G เล่นเน็ตเพลินเลยค่ะ
iFair จัดให้ใช้มากแค่ 599 บาทก็พอครับ
เดือนนี้ใช้น้อยค่ะ
iFair จัดให้ครับใช้น้อยแค่ 99 บาทเท่านั้นครับ
เดือนนี้ไม่แน่ใจ
ใช้มากใช้น้อยไม่ต้องห่วง แพ็กเกจ iFair ปรับค่าเน็ตอัตโนมัติ
แฟร์ดีนะคะ
จาก AIS 3G รายเดือน
ล็อกซเล่เริ่มต้นมาจากธุรกิจเกษตรกรรม เมื่อเวลาผ่านไปเราเติบโตขึ้น และได้ขยายธุรกิจเพิ่มเติมอีกมาก จวบจนในปัจจุบันล็อกซเล่เป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็ง มีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพและโปร่งใส ตามหลักธรรมาภิบาล มีความเพียบพร้อมไปด้วยกลุ่มธุรกิจที่หลากหลาย มีบริษัทย่อยและบริษัทร่วมทุนช่วยเสริม ให้กลุ่มบริษัทของล็อกซเล่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยแบ่งออกเป็น กลุ่มธุรกิจสารสนเทศและโทรคมนาคม กลุ่มธุรกิจเทคโนโลยี กลุ่มธุรกิจงานโครงการ กลุ่มธุรกิจการค้า กลุ่มธุรกิจบริการ และกลุ่มธุรกิจร่วมทุน เพื่อการเติบโตอย่างมีคุณภาพ เรามุ่งสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าและสังคมตลอดไป ล็อกซเล่
สนับสนุนโดย AIS 3G ชีวิตในแบบคุณ ปตท.พลังงานที่ยั่งยืน กลุ่มบริษัทล็อกเล่จำกัดมหาชน
บริเวณงานเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งกิจกรรมการท่องเที่ยวก็สนุกสนานหลากหลายนะครับ และที่สำคัญนะครับ มาที่ลำปางไม่พลาดครับต้องขึ้นรถม้าที่เมืองลำปาง เพราะว่าเมืองลำปางถือว่ามีรถม้าและก็เป็นเมืองแห่งรถม้า เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปขึ้นรถม้ากันเลยดีกว่า รถม้านี่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองลำปางนะครับ ถ้ามาเมืองลำปางแล้วไม่ได้ขึ้นรถม้าเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงเมืองลำปางนะครับ แล้วก็ จะเห็นว่าบรรยากาศของการขึ้นรถม้าก็สนุกสนานครับ และที่สำคัญนะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเราก็จะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชาวเมืองลำปาง ซึ่งเขาผูกพันกับรถม้ามานาน หรือว่ามาไงครับ
มันมาชมรมก็มีสมาคมก็มี
อ๋อสมาคมก็มีอย่างของลุงนี่เป็นรถม้าของลุงเองหรือเปล่าครับ
ครับของแต่ละคนของตัวเองหมด
อ๋อของตัวเอง
ครับ
อ๋อนี่เลี้ยงม้าแล้วก็ ทำเป็นรถม้าปกตินี่ขับที่ไหนในตัวเมืองลำปางใช่ไหมครับ
ในตัวเมืองมันมีหลายจุดครับ
ครับ
ไอ้ศาลากลางเก่าหนึ่งจุดแล้วก็ไอ้โรงเรียนเทศบาล4หนึ่งจุด
ครับ อ๋อ
หน้าโรงแรมทิพย์ช้างอีกหนึ่งจุดแล้วก็เวียงทองอีกหนึ่งจุด
อย่างของคุณลุงเนี่ยอยู่ที่จุดไหนครับ
ศาลากลางเก่า
ศาลากลางเก่าใช่ไหม นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยมาแต่ละปีเนี่ยเยอะไหมครับ
ก็เป็น ส่วนมากก็จะสิ้นปีเนาะจะมาเยอะแต่ถ้าว่าไม่มีเทศกาลก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ครับ อืม ราคานี่เราคิดราคาสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาขึ้น
ราคา รอบเล็ก200รอบใหญ่300ครับ
อ๋อ
ครับชั่วโมงละ300
ชั่วโมงละ300ใช่ไหม
คือถ้าเราคิดชั่วโมงนี้เราจะแบบว่า คิดเป็นชั่วโมงเราจะพาเที่ยวตามวัดตามสถานที่ต่าง
อ๋อขึ้นรถมาพาเที่ยวตามวัดเลยครับ
ๆอันนี้จะคิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงละ300แต่ถ้าว่ารอบใหญ่300เหมือนกันจะมีถ้าเราวิ่งไม่หยุดเลยก็ประมาณ30 กว่านาทีถึง40เนี่ย
นี่ก็คือการขึ้นรถม้านะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนาน แล้วก็บรรยากาศที่สวยงามมากครับ นานๆทีครับแล้วมีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวที่ลำปางนะครับ มาขึ้นรถม้ากัน แล้วเราจะได้ ชมความงดงามของสองข้างทาง และชมความคลาสสิกของการนั่งรถม้านะครับ
หลังจากที่พี่ไพฑูรย์นะคะคุณผู้ชมได้ไปดูบรรยากาศตอนเช้าของแม่เมาะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และบรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมที่กฟผ.แม่เมาะค่ะ ก็มีรีสอร์ทสวยๆนะคะ เรียกว่าเป็นสถานที่พักผ่อนอีกที่หนึ่งนะคะ ที่สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ ที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็มีบริการห้องพักค่ะที่สวยหรูมากๆเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงบรรยากาศธรรมชาติค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่สวยงามหาเปรียบที่ไหนไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องอันนะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูบรรยากาศในห้องพักกัน แล้วก็บริเวณรอบๆกันค่ะ ก็ได้กุญแจห้องมาแล้วค่ะ บ้านชัยพฤกษ์นะคะ1ค่ะ ห้อง 203 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในห้องกันค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะคุณผู้ชมของแม่เมาะ Festival ค่ะบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยดูกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตอนเย็นค่ะจะเห็นได้ว่าบรรยากาศนะคะกำลังติดไฟค่ะไฟระยิบระยับเต็มไปหมดเลยและด้านหลังของน้องอันนะคะก็คือเวทีค่ะเย็นนี้นะคะเราจะมีเวทีคอนเสิร์ตนะคะเรียกได้ว่าเป็นดนตรีแบบคลาสสิกเพราะๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศทางสองข้างทางนะคะก็จะมี การขายของนะคะรวมไปถึงสินค้าโอท็อปนะคะที่นำมาขายแล้วก็นำมาจำหน่ายกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศตอนยามค่ำคืนนะคะของวันนี้จะเป็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวน้องอันนะคะจะพาคุณผู้ชมไปทัวร์บรรยากาศยามค่ำคืนกับแม่เมาะคืนนี้กันค่ะ และนี่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นสินค้า OTOP ค่ะที่ชาวบ้านนะคะนำมาวางจำหน่ายในงานแม่เมาะ Festival ในครั้งนี้ค่ะก็จะเห็นได้ว่ามีหลากหลายอย่างมากเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นของ เด็กๆเล่นนะคะที่เราอ่ะยังไม่เคยเห็นเลยนะคะตั้งแต่แบบสมัยแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบ ปืนแก๊ปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศ สินค้าโอท็อปชาวบ้านชาวบ้านอีกหนึ่งอย่างที่นำมาวางจำหน่ายนะคะในงานในครั้งนี้ค่ะ
กบใช่ไหมครับ กบร้อง
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เดินมานะคะก็เรียกว่ามาสะดุดตาสำหรับหลักกิโล <laughs> มาคุ้มจริงๆค่ะเพราะว่าครั้งนี้นะคะเรามาตามหลักกิโลจริงๆเราก็เจอหลักกิโลแล้วอันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นหลักกิโลเล็กๆค่ะนะคะนครลำปางค่ะแล้วก็มี คำขวัญของจังหวัดลำปางด้วยนะคะ โอ้โหน่ารักมากเลยอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
20 บาทค่ะ
ราคา20 บาทเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมอันนี้คือเป็นงานเซรามิกที่ไปรับมาหรือว่า
ทำเองค่ะ
อันนี้เป็นฝีมือทำเองเลย
ค่ะทำที่บ้านค่ะเป็นกลุ่มอาชีพทำที่บ้านค่ะ
อ๋อแล้วถ้าอย่างนี้คือมีแต่นครลำปางเดียวเหรอคะมีแบบจังหวัดอื่นด้วยหรือเปล่าคะ
มีค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอื่นค่ะมีทั้งเชียงใหม่ เกาะเสม็ดบ้านเพระยองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีสวนผึ้งค่ะที่ทำส่งอยู่นะคะ
อ๋อทำส่งสวนผึ้งด้วยแล้วก็ทำส่งกระจายที่อื่นด้วย
ค่ะ ค่ะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะแล้วแต่ลูกค้าเขาจะสั่งออเดอร์มา
ก็เรียกได้ว่าเป็นงานโอท็อปนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นงานฝีมือของชาวบ้านจริงๆเลยทีเดียวค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะอยากจะได้หลักกิโลค่ะไปครอบครองนะคะก็สามารถที่จะติดต่อพี่ได้ค่ะอันนี้ ติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะถ้าเกิดว่าจะสั่งซื้อ
อ๋อก็ติดต่อได้ที่สร้อยทิพย์เซรามิกเลยค่ะ
ค่ะ
เบอร์โทร 0866570740 ค่ะ
ที่ต้องบอกว่าแตกต่างนะคะจากที่อื่นนะคะคุณผู้ชมเพราะว่างานฝีมือค่ะเป็นงานสินค้าโอท็อปของชาวบ้านที่นี่นะคะได้รับแรงนะคะสนับสนุนจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะคะหรือว่าการไฟฟ้าแม่เมาะนั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นงานฝีมือนะคะที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้มีอาชีพนะคะก็ทำเป็นอาชีพเสริมหรือบางท่านเนี่ยสามารถที่จะนำตรงนี้เนี่ยมาเป็นอาชีพหลักเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญนะคะทำให้ชาวบ้านแล้วก็โรงไฟฟ้านั้นอยู่ร่วมกันได้นั่นเองค่ะ
ความสนุกสนานที่แม่เมาะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเราคงยังอยู่ที่แม่เมาะจังหวัดลำปาง ชื่นชมกับมนต์เสน่ห์ความงาม รับอากาศหนาว ชมวิถีชีวิตของชาวบ้าน และที่ขาดกันไม่ได้ เรายังคงสัมผัสดอกไม้สวยงามของเมืองหนาว และชมบรรยากาศสวยๆ กับดอกไม้หลากหลายชนิดค่ะ และที่ขาดกันไม่ได้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมสนุกไปกับกระดานสไลด์ลื่นที่แสนจะสุดมัน สัปดาห์นี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ